สวัสดีพี่น้อง ทั้งฝั่ง เวลาเหลือหน่อย กินข้าว ก่อนไปอบรม เจ็บก็เจ็บ วิ่นก็วิ่นนะฟ้าวเป็น สิได้ฟ้าวไปหาหมอ ตำบักหุ่งยุบเดียวพอ พอเป็นแจ่ว ตัวนี้เหลือ เก็บ ไปตำรอบใหม่ นี่ก็ได้อีกรอบนึง แซ่บบ่แซ่บคือเอาเลย เหนื่อยเยอะใช้ได้เลย เอาพอเป็นแจ่วพี่น้อง ไม่ต้องชิม เหลือเวลาอีกแค่ครึ่งชั่วโมง กินข้าวแล้วลงไปข้างล่าง ขึ้นรถ คันสิบ่กินไปก่อนก็ย้านหิว กินกับหมูทอด หมูอบ มาเบิ่งอาหาร อาหารง่ายๆ อาหารแบบง่ายๆ ไปด่วนมาไว ข้าว ข้าวก็บ่อุ่น <coughs> อุ่นแหน่จักหน่อยฮะ <coughs> ฝนก็ตกริน รถแม่น้อยมาสิบโมงสามนาทีหรือห้านาทีนี่แหละ ประมาณนี้ ชอบกินข้าวก้นหม้อแบบนี้ พอแค่นี้ก็พอ อุ่นอาหาร <coughs> ฮะ อาหารเท่านี้ละฟ้าวพี่น้อง เท่าใดก็กินมันเนาะ อาหารแบบเร่งด่วน กินฟ้าวไปฟ้าว เวลามันหน่อยก็จี้จัดจี้จัน ตำบักหุ่งยุ้มเดียว อืม แซ่บอยู่ล่ะ <coughs> โยนใส่โยนใส่ อย่ามาหยุมเถอะ <coughs> ยิบ นี่น่ะบักเขือใส่สองหน่วยพอได้เป็นแก้ว เป็นผักกับ โอ้ยเจ็บ ทั้งเจ็บทั้งวิ่น กลับมาปวดข้อขึ้นพี่น้อง คือสาเหตุมาจากมาหน่อย ตอนล้มอยู่เมืองไทยบ่ เจ็บร้าวลงต้นแขนทั้งสองข้าง ตึงขึ้นหัว วิ่นพร้อม อดเอามื้ออื่นก็ไปหาหมอแล้วล่ะ อืม เศษหมูเอามาแต่ห้าง เอามาเฮ็ดกินให้มันหมด จะได้ซื้อของอื่นเขา สุดท้ายแล้ว เศษหมู ก็ประหยัดเงินได้หลายเติบอยู่เด้อล่ะพี่น้อง โอ้ยเจ็บ เศษหมูติดหนัง คันบ่กิน ก็ย้านกลับมาแล้วมันเมื่อยเบาหวานสิขึ้น หิวบ่หิวก็ต้องกินก่อน ไปรถสิบโมงห้านาที ไปฮอดในเมืองก็สิบโมงกว่า พอดีย่างขึ้นไปท่าคราวเดียวก็ได้เข้าห้องอบรม แต่ว่าเลิกมาผัด เลิกเที่ยง ย่างลงมาบ่ทันรถ ต้องท่ารถคิวบ่ายโมงมาฮอดบ้านก็ บ่ายโมงนิดนิด เราเป็นเบาหวานเราต้องกินยายามเช้าพี่น้อง คันบ่ออกนอกบ้านกินยามใดก็ได้ข้าว เพราะเราสามารถคุมมันได้เนาะ แต่เราออกข้างนอกมันบ่ได้เดะ ยามันต้องกิน อืม เสียงเหานอนเว่อเว่อ เขาจะนอนตอนตีสี่พ่อใหญ่ก็ได้ เมื่อคืนความเป็นหน่อยสินอน ฉันอยากดื่มอัน แนวซอยขี้ว่าซั่น ก็เลยเอาส้มจ่อยให้ซองหนึ่ง ผสมให้แล้วกินแล้ว เพิ่นกินเสร็จแล้ว <coughs> แม่น้อยก็นอน ย้านแต่มันวิ่นอยู่ข้างนอกพี่น้อง เขาวิ่นแห้งๆอยู่ข้างนอกผู้เดียวน่ะ ดันลม พยายามตั้งสติ วินหากอันกันวินแห้งมีหากเด้ มื้ออื่นก็สิฮู้สาเหตุเดี๋ยวว่าโอ้ยข้อยเซ็งเด้ครับหมอ ยาก็บ่มีให้กินยามมันวินน่ะนะ อืม เวลาพี่น้อง จะเอาถุงครอบไว้ รถมาหาหิวสิได้กินโลดเนาะ เวลาจะใจใจแล้วนะจุ๊บ